เบื่อไหมกับค่า spread สูงทำกำไรยากทำให้ตกรถ หรือโดน stop loss แบบงงๆ ระบบไม่เสถียรกราฟค้างบ่อย กดปิดเปิดออเดอร์ไม่ได้ เจอ requote อยู่บ่อยๆ โดนลด leverage ช่วงข่าว หรือมีเงื่อนไขข้อกำหนดการเทรดที่ยุ่งยากซับซ้อน ติดต่อ support ยาก ไม่มี support ไทยให้บริการ ส่วนตัวผมเลยเนี่ย เจอปัญหาบางครั้งกราฟค้าง หรือบางครั้งออกออเดอร์แล้วก็มันไม่ขึ้นให้นะ แล้วก็บางครั้งในพอร์ต bet เล่นๆของผมเนี่ย จะเทรดช่วงข่าวไงจะ bet ข่าวก็เทรดไม่ได้นะ เรามาดูประสบการณ์ของเพื่อนๆ พี่ๆ ในกลุ่มกันบ้างนะครับ อย่างท่านนี้เนี่ยโพสต์ว่าพี่ๆ ท่านไหนเคยโดนไหมครับโบรก X ทีแรกสั่งลดเลเวลเลทเหลือ1ต่อ100สักพักเหลือ1ต่อ25 ล่าสุดขับไล่เรียบร้อย ผิดอะไรก็ไม่บอก มาดูที่ท่านต่อมานะครับ ผมเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีใครเคยเจอ ผมนี่ช็อกมากเลย คือเปิดออเดอร์ในคืนวันศุกร์ทิ้งไว้ เพราะมันยังกำไรอยู่เลยไม่อยากปิด พอเปิดมาวันจันทร์ช่วง 5 นาทีแรกก็ปกติ พอดีปกติดี พอผ่านไป 15 นาทีเท่านั้นแหละ แดงทั้งแผงแต่คาตา ทั้งๆที่กราฟยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ขยับเลย แต่ที่ขยับคือมันถ่างค่า spread ออกไปเป็น 200 กว่าจุด หรือจะเป็นท่านนี้นะครับ ช่วงข่าว CPI โดนโบรก TP ให้ 200 จุด ทั้งที่ยังไม่ได้ตั้ง TP ถาม support แจ้งว่าโดน Stop Out คืองง ตอนนี้ใครใช้ตืดๆบ้างครับ ปิดออเดอร์ไม่ได้ เคาะออเดอร์ไม่ได้ ลบยาวทั้งพอร์ตแล้วครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังเผชิญเหตุการณ์เหล่านี้อยู่นะครับ ปัญหาเหล่านี้เนี่ย เปลี่ยนเถอะครับ เปลี่ยนมาใช้ Eightcap แบบผม นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูกราฟคู่ทองคำ USD นะ ฝั่งซ้ายมือเป็นของ Eightcap นะครับ ส่วนฝั่งขวามือเป็นของโบรกเกอร์อื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับที่วันพฤหัสตอน 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย มันมีข่าว CPI ปล่อยออกมานะครับ แล้วดูไส้เทียนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,039.55 นะครับ แล้วดูไส้เทียนอันนี้นะครับ ของโบรกเกอร์อื่นนะครับ ราคาพุ่งไปที่ 2,047.39 นะครับ นี่ ก็หมายความว่าโบรกเกอร์อื่นเนี่ย ถ้าเกิดใครเทรดเนี่ย ก็อาจจะโดนกวาด stop loss ไปก็ได้นะครับ ดูกราฟพุ่งมาสูงมากนะครับEightcap เนี่ยนะครับ กราฟเสถียรนะครับลองดูจากเทียบกันได้เลยนะครับสองฝั่ง ตรงนี้ low ก็เท่ากันเนาะแต่ว่าช่วงข่าวนี่เป็นไงนะครับไส้เทียนเนี่ยพุ่งปี๊ดเลยนะครับ มาดูอีกคู่หนึ่งกันบ้างนะครับ คู่ Euro USD นะครับ ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเลยเป็นโบรกเกอร์ Eightcap นะครับ ส่วนฝั่งขวาเป็นของอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ มาดูตอนช่วงวันพฤหัส สองทุ่มครึ่งนี้นะครับ ตอนช่วงข่าว CPI เลยนะครับ ดูกราฟตรงนี้นะครับ ผมลากให้ไส้เนี่ยมันขึ้นไปถึง 1.09991 นะครับ ส่วนฝั่งขวากราฟของโบรกเกอร์อื่นนะครับ แค่เอาเมาส์มาจ่อเนี่ย ดูจากฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็ดูรู้แล้วนะครับว่ากราฟเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมันขึ้นไปสูงกว่าไส้เทียนมันขึ้นไปสูงกว่าเนาะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันขึ้นไปถึง 1.10019 นะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเทรดก็เสียเปรียบกว่าเนาะ เพราะว่าอาจจะโดนลากโดน stop loss ก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเขาเป็นของ Eightcap นะครับ ใช้ Eightcap ก็เทรดได้แบบมือโปร Eightcap มี spread ทองคำเฉลี่ย 12 จุด ไม่มีค่าคอมเพิ่มเติม ทั้งบัญชี RAW และ Standard ซึ่งถือว่าต่ำมากๆนะครับทำให้เก็บกำไรได้ง่ายขึ้น จะเข้าเทรด Time Frame เล็กแค่ไหนก็ได้ออเดอร์ ระบบเสถียรสั่งคำสั่งรวดเร็วสุดๆ ระดับเสี้ยววินาทีนะครับ 0.004 วินาทีนะครับ เทรดตอนไหนก็ได้ 24 ชั่วโมง ได้ราคาที่ต้องการ ไม่มี requote ไม่ปฏิเสธราคา ไม่ลดเลเวลเลชช่วงข่าว เทรดได้อย่างสบายใจ ไม่มีข้อจำกัดหรือเงื่อนไขระยะเวลาถือออเดอร์ จะถือนานถือสั้นได้หมด ฝากถอนไว มี support ไทย ตอบไว หลายช่องทาง มาดูความเห็นของเพื่อนๆในกลุ่มฝั่ง Eightcap กันบ้างครับ มีโพสต์ถามว่าโบรก Eightcap เวลาเจอข่าวแรงๆ มีกราฟค้าง กราฟเพี้ยน ออเดอร์ปิดไม่ได้บ้างไหมครับ ดูคอมเมนต์นะครับ ไม่นะครับ CPI รอบล่าสุดยังเล่นสบายเลยครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ไม่รู้ท่านอื่นเป็นยังไง มาดูคอมเมนต์ท่านอื่นบ้าง Eightcap ครับ ลื่นๆครับ ชนข่าวสบาย เปลี่ยนมาใช้โบรกเกอร์ที่ตอบโจทย์นักเทรดสุดๆ อย่าง Eightcap สนใจเปิดบัญชีลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ